สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูส้มนะคะก็มาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ใหม่ค่ะ เด็กๆมองเห็นที่หน้าจอของคุณครูไหมคะ คุณครูมีรูป ทรายแล้วก็ดินเต็มเลยใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะเดาออกไหมคะ สัปดาห์นี้คุณครูส้มเนี่ยจะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้อะไร อ่าได้ยินแล้วค่ะ บางคนบอกดินนะคะ บางคนบอกทรายเนาะ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะ คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าหน่วยหินดินทรายค่ะ หน่วยหินดินทรายนี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้นะคะ ที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ หินดินแล้วก็ทรายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้กันกับคุณครูส้มได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้หินดินทรายค่ะ หินนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะเห็นได้ว่าหินเนี่ยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ใครบอกคุณครูได้ มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ นิ่มหรืออ่อนหรือแข็งคะอ่าใช่แล้วเด็กๆก็รู้จักหินใช่ไหมคะ หินก็จะมีลักษณะแข็งนะคะ หินก็จะมีทั้งหินก้อนเล็ก หินก้อนใหญ่นะคะ หินที่เอาไว้ใช้ประดับตกแต่งตามบ้านนะคะ มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆว่ามีหินแบบไหนบ้างนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า stone stone นะคะ S T O N E stone นะคะ stone นะคะ S T O N E stone นะคะ แปลว่าหินนั่นเอง เด็กๆจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าหินเนี่ยก็จะมีทำไมคะ หลายแบบนะคะ หลายแบบ มีทั้งก้อนเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก้อนเล็กๆ แล้วก็จะมีก้อนใหญ่ ลักษณะของหินเนี่ยเด็กๆจะสังเกตได้เลยว่าผิวของหินเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะ เก่งมากค่ะ มันจะขรุขระนะคะ บางจำพวกก็จะเป็นแบบหินแบบเรียบๆ มีรูปทรงที่ไม่เหมือนกันนะคะ หินเนี่ยเป็นของแข็งนะคะเด็กๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีรูปร่างนะคะ สีสันที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีชนิดของหินต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นตามถิ่นต่างๆที่เราอยู่อีกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดิน ดอ อี นอ ดินค่ะ ดอเด็ก สระอี นอหนู ดอ อี นอ ดินค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะคะ ดินนะคะแบ่งออกเป็นนะคะ ดินแรกเลยเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ลักษณะของดินอันนี้เนี่ยจะมีความนุ่มนะคะ เหนียว แล้วก็มีน้ำขังอยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวจะมีตะกอนละเอียดมากๆเลยนะคะทำให้ความเหนียวมากขึ้นนะคะทำให้มีความเหนียวที่มากขึ้น แล้วก็ชื้นด้วยค่ะ ชื้น เพราะว่าเด็กๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าดินเหนียวเนี่ยจะมีแบบน้ำน้ำอยู่อะนะคะ เออ มันจะมีน้ำน้ำอยู่ จะมีความชื้น อากาศซึมเข้าไปได้ค่อนข้างยากนะคะ กักเก็บน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ ดินเหนียวเนี่ยจะกักเก็บน้ำได้ดี มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็คือดินเหนียวนั่นเองนะคะ ดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวนะคะ ซึม เอ่อ น้ำเนี่ยจะซึม จะซึมความชื้นจะเก็บกักน้ำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็อากาศเนี่ยจะซึมเข้าไปได้ค่อนข้างยากนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ ดินอันนี้ค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นกันเยอะเลยใช่ไหมคะอ่าคุณครูได้ยินแล้วว่าที่บ้านเด็กๆก็มีกันใช่ไหมคะ อันนี้จะเรียกว่าดินร่วนนะคะ ดินร่วนนะคะ ดินร่วนเนี่ยนะคะ เนื้อค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็นุ่มมือกว่าดินชนิดอื่นๆนะคะ เป็นดินที่มีการระบายน้ำนะคะ ได้ดีปานกลาง จัดเป็นเนื้อดินที่มีความเหมาะสมกับการเพาะปลูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่เรานะคะ ปลูกพืชปลูกผักนะคะ ก็มักจะใช้ดินร่วนนะคะ ในการเพาะปลูก เพราะดินร่วนเนี่ยสามารถระบายน้ำระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะคะ กว่าดินเหนียวนะคะ หรือดินทรายนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ดิน ถัดไปเลยว่าเป็นดินอะไรเอ่ย อ่า อันนี้นะคะ สีของมันเนี่ยก็จะมีสีคล้ายๆทรายนะคะ อันนี้เรียกว่าดินทรายค่ะเด็กๆ ดินทรายเนี่ยนะคะ มีตะกอนขนาดใหญ่นะคะ กักเก็บน้ำได้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชเนี่ยน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นดินทรายนะคะ จึงไม่เหมาะในการที่จะนำไปเพาะปลูกนะคะ หรือไปปลูกพืชผักต่างๆ ผลไม้ หรืออาจจะเป็น ต้นไม้นะคะ ก็ไม่เหมาะสมเพราะกักเก็บน้ำได้ไม่ดีนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยไหลซึมผ่านได้เร็วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อ การเพาะปลูกนะคะ แร่ธาตุน้อยที่สุดเลยนะคะ อ่ะเด็กๆจ๋าเราเรียนไปสามดินแล้วค่ะมีใครพอจะบอกคุณครูได้บ้างว่าดินที่คุณครูส้มได้นำมาให้เด็กๆเรียนรู้ในวันนี้เนี่ยมีดินอะไรบ้าง ไหนเด็กๆลองคิดสิคะว่าเด็กๆเนี่ยได้เรียนดินอะไรไปแล้วบ้างใครตอบได้บ้างยกมือให้คุณครูดูนะคะแล้วก็ ช่วยตอบคุณครูกลับมาด้วยนะคะว่ามีดินอะไรบ้างคะหนึ่งดิน เหนียวสองดิน ร่วน สามดินทรายเด็กๆเก่งมากเลยค่ะดินในวันนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามดินนะคะดินเหนียวดินร่วนและดินทรายเอ๊ะแล้วดินอะไรนะคะที่เหมาะกับการเพาะปลูกมากที่สุดใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย อ่าเก่งมากเลยค่ะดินร่วนนะคะดินร่วนเนี่ยจะมีการถ่ายเท อากาศได้ดีกว่าดินชนิดอื่นๆนะคะแล้วก็กักเก็บน้ำได้เป็นค่อนข้างแบบปานกลางนะคะเหมาะสมมากๆกับการเพาะปลูกนะคะอ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องการเรียนรู้ของทรายค่ะทรายเด็กๆมักจะคุ้นกันใช่ไหมคะกับทรายอ่ะเดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ทรายค่ะทรายเกิดจากหินนะคะถูกย่อยเป็นเม็ดละเอียดนะคะซึ่งหมายถึงว่าทรายทั่วๆไปเนี่ยเราจะพบเห็นได้ตามชายหาดนะคะหรือตามแผ่นก่อสร้างเนี่ยก็จะมีทรายเยอะแยะมากมายเลยนะคะทรายจะมีขนาดเล็กนะคะกักเก็บน้ำได้น้อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับการเพาะปลูกนะคะแต่ทรายเนี่ยจะเหมาะกับการที่นำไปใช้ในการก่อสร้างนะคะหรือเหมาะกับการที่นำมาผสมปูนอย่างเงี้ยนะคะก็จะเหมาะมากๆเลยแล้วก็ยังเหมาะกับเด็กๆอีกด้วยนะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบนำทรายเนี่ยไปเล่นกันใช่ไหมคะเพื่อพัฒนาการที่ดีทางด้านร่างกายของเด็กๆนะคะเด็กๆที่ได้เล่นทรายบ่อยๆเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะเพราะว่าในทรายเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดนะคะเมื่อเด็กๆได้สัมผัสบ่อยๆเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ดีต่อสุขภาพของเด็กๆด้วยนะคะ อ่าต่อมานะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ค่ะประโยชน์ของหินดินและทรายนะคะประโยชน์ของหินดินและทรายพร้อมแล้วเด็กๆไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะเด็กๆนะคะจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นประโยชน์ของหินนะคะหินหินเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะเช่นเด็กๆมาดูที่ภาพแรกนะคะภาพนี้เนี่ยเป็นการ นำมาทำโต๊ะนะคะเขาเรียกว่าโต๊ะม้าหินนะคะหรือโต๊ะหินนั่นเองนะคะโต๊ะหินเนี่ยก็จะใช้หินขนาดใหญ่นะคะมาทำ ต่อมานะคะอันนี้เลยเด็กๆเห็นใช่ไหมคะหินเนี่ยบางที่นะคะก็จะนำไปตกแต่งนะคะบริเวณสวนนะคะทำให้เกิดความสวยงามนะคะเพราะความสวยงามของสินเอ่อหีเอ่อหินเนี่ยนะคะมันจะมีสีนะคะที่ค่อนข้างสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานำไปตกแต่งนะคะตามบ้านหรือตามสวนนะคะก็จะทำให้สวนหรือสถานที่นั้นๆเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อมาค่ะ อันนี้เด็กๆจะสังเกตได้เลยว่าเขานำหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะคะมาทำบ้านนะคะหรือมาตกแต่งกำแพงบ้านนั่นเองนะคะก็จะเป็นความสวยงามไปอีกแบบนึงเนาะหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะคะต่อมารูปนี้ค่ะรูปนี้นะคะเป็นภาพที่ใช้หินคลุกหรือหินลูกรังเนี่ยนะคะในการมาทำถนนค่ะอ่าเด็กๆจะสังเกตเห็นได้เลยใช่ไหมคะว่าจะพบเห็นได้ตามหมู่บ้านเราก็จะมีนะคะแถวๆบ้านเราเนี่ยก็จะเยอะนะคะอันนี้เขาเรียกหินพุกนะคะหรือว่าหินที่นำมาทำพื้นถนนนะคะอ่าต่อมาสุดท้ายอันนี้เลยในบ้านเด็กๆก็มีใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะเขาเรียกว่าครกหินนะคะครกหินครกหินอันนี้เนี่ย พ่อแม่ของเรานะคะท่านผู้ปกครองเนี่ยก็จะนำไปไว้ใช้ตำพริกตำกระเทียมนะคะตำน้ำพริกอ่านะคะอันนี้ก็คือทำมาจากหินก้อนใหญ่ที่เขาระเบิดออกมานะคะให้เป็นเป็นรูปร่างที่สวยงามแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้จริงอันนี้คือประโยชน์ของหินนะคะ ต่อมาค่ะประโยชน์ของดินนะคะดินก็มีประโยชน์มากเลยอันดับแรกเลยก็คืออะไรคะมีประโยชน์ในการเพาะปลูกนะคะปลูกพืชนะคะเอ่อเราก็จะได้มีพืชผักรับประทานใช่ไหมคะแล้วก็ดินเนี่ยนะคะยังสามารถนำไปทำบ้านได้ด้วยนะคะอันนี้เขาจะเรียกว่าบ้านดินนะคะเขาก็จะใช้ดินเหนียวเนี่ยนะคะมาปั้นนะคะก็จะทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างที่สวยงามสามารถอยู่อาศัยได้จริงนะคะ แล้วก็ดินเนี่ยยังเป็นที่อยู่นะคะของสิ่งมีชีวิตด้วยนะคะเช่นงูนะคะมด ปลวกพวกนี้นะคะก็จะต้องอาศัยอยู่ในดินนะคะดินก็มีประโยชน์สำหรับสัตว์ด้วยเด็กๆเห็นไหมคะอ่าต่อมาค่ะอันนี้นะคะดินก็สามารถนำไปทำเครื่องปั้นดินเผานะคะได้ด้วยเช่นถ้วยชามเนี่ยนะคะบางอย่างเนี่ยนะคะเขาก็ปั้นมาจากดินแล้วเขาก็ไปทำผ่านกรรมวิธีนะคะเคลือบถ้วยชามต่างๆเนี่ยให้สวยงามแล้วก็ได้มาเป็น ถ้วยชามที่ทำจากดินนั่นเองนะคะ อ่าต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ของทรายค่ะ ทรายนะคะ ทรายก็มีประโยชน์นะคะ คุณครูส้มได้บอกไปแล้วว่าเขาเนี่ยจะนำทรายเนี่ยไปผสมอะไรนะ ปูนค่ะ เก่งมากเลยเด็กๆจำได้ด้วยนะคะนำไปผสมปูนนะคะ ก็จะนำมาฉาบนะคะ ตามรั้วตามกำแพงหรือบ้านที่กำลังสร้างเนี่ยนะคะ เขาก็จะใช้ทรายเป็นส่วนผสมของปูนนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็นำมาทำเป็นโบกเป็นบ้านนะคะทำ ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ ต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างคะ อ๋อได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่กระซิบนะคะ กระดาษทรายค่ะ ถูกต้องค่ะ อันนี้กระดาษทรายนะคะ ก็ทำมาจากทรายนะคะ กระดาษทรายเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเลยในการขัดผิวต่างๆนะคะ ให้เรียบให้เนียนค่ะ เราก็ต้องใช้กระดาษทรายในการขัดนะคะอ่าต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นพวกแก้วนะคะ พวกแก้วต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ทำมาจากทรายนะคะ ก็ทำมาจากทรายในการหลอมนะคะ อ่าเด็กๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยปูเสฉวนเนี่ยนะคะ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ล่ะ อ่าถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ เคยไปทะเลแล้วก็จะเห็นเจ้าปูเสฉวนเนี่ย เจ้าปูแบบนี้นะคะ มันจะมีเยอะมากเลย มันจะต้องขุดทรายนะคะ ขุดทรายเนี่ยตามดินเอ่อตามทรายที่อยู่ขอบชายหาดนะคะ มันก็จะขุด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  แล้วมันก็จะเป็นรูนะคะ มันก็จะลงไปอยู่ ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าปูเสฉวนแบบนี้ด้วยนะคะ มันจะอาศัยอยู่ในทรายนะคะ หาดทรายที่ตามริมทะเลจะเยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อีกด้วยนะคะ ทรายนะคะ อ่าต่อมาค่ะเด็กๆ มาดูสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยนะคะ อันนี้ก็คือพื้นหญ้าเขียวๆเนี่ยนะคะ คือพื้นหญ้า เอ๊ะแต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่า นอกจากชั้นเอ่อนอกจากผืนผืนผืนหญ้าเนี่ยนะคะ นอกจากพื้นหญ้าเนี่ยนะคะ ลึกลงไปใต้ท้องดิน ใครจะไปรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านนะคะ อ่าเมื่อเราดูลงไปเนี่ยก็จะเห็นเจ้ามดใช่ไหมคะ มดแดงเนี่ยมดต่างๆเนี่ยนะคะก็จะอาศัยอยู่ที่ใต้ดินค่ะเด็กๆนะคะ ใต้ดินของเขาเนี่ยก็จะเป็นรังนะคะ เปรียบเสมือนบ้านของเขาเลยค่ะเด็กๆค่ะนะคะเขาก็จะไปขุดทำรังนะคะ ในรังของเขาเนี่ยก็จะมีมดงานต่างๆเยอะเลยนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บอาหารไว้ใต้ดินอีกด้วยนะคะอ่าต่อมาก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงนะคะ เต่าทองเนี่ยนะคะ เต่าทองก็จะอาศัยอยู่ใต้ดินเหมือนกัน ตัวนี้เขาเรียกว่าเจ้าตัวด้วงนะคะ ด้วงก็ขุดดินนะคะ อาศัยอยู่ในดินเหมือนกันนะคะ แต่สมัยนี้เนี่ยก็จะเห็นได้น้อยแล้วนะคะ ด้วงเนี่ยก็จะลดลงเหลือน้อยมากๆนะคะ ถ้าเด็กๆพบเห็นเจ้าด้วงนะคะ เด็กๆจะ ต้องมีความรักมันนะคะ อย่าทำลายมันนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะได้เห็นเจ้าด้วงเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เลย เนี่ยหลายตัวเลยค่ะ ใครพอจะรู้จักบ้าง ถ้าเราขุดดินเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นเจ้าไส้อะไรคะ ไส้เดือนค่ะ เก่งมาก ไส้เดือนเนี่ยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เด็กๆ ไส้เดือนเนี่ยมันจะมีหน้าที่นะคะ ช่วยนะคะทำให้ดินเนี่ยมีแร่ธาตุและมีอาหารมากยิ่งขึ้น เพราะเจ้าไส้เดือนตัวนี้ละค่ะนะคะ จะทำให้ดินเนี่ยมีอากาศถ่ายเทได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เจ้าดินเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ต่อการเพาะปลูกด้วย เพราะเจ้าไส้เดือนนะคะ อ่านะคะ ต่อไปนะคะ ต่อจากไส้เดือนนะคะ เด็กๆก็จะเป็นตัวตุ่นนะคะ ตัวตุ่นเนี่ยมันก็จะหาพบได้ยากแล้วนะคะ เด็กๆสมัยนี้เนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะคะอ่าตัวตุ่นเนี่ยเป็น เดี๋ยวนี้เขาแทบจะเรียกว่าเป็นสัตว์สงวนแล้วด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เด็กๆยังพบเห็นได้อยู่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวเอ่ออะไรเอ่ย สัตว์ที่อยู่ในดินชนิดนี้ งูค่ะ เด็กๆ งูนะคะ เป็นสัตว์มีพิษนะคะลูก เออ เวลาเด็กๆเจอ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเด็กๆอาจจะโดนกัดหรือโดนฉกได้นะคะ งูเนี่ยนะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะ ถ้าโดนกัดโดนฉกเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องรีบไปหาคุณหมอทันทีเลย สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดินนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ นอกจากสิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ย ในดินก็ยังมีสิ่งที่ไม่มีชีวิตอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ในหินดินทรายเนี่ยนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตในดินก็เช่นอะไรคะ แร่ธาตุต่างๆ น้ำอากาศ ซากพืช ซากสัตว์นั่นเองนะคะ ที่เกิดการทับถมกันเป็นระยะเวลานาน มันก็จะกลายเป็นแร่ธาตุนะคะ ที่อยู่ในดินนั่นเองนะคะ ทำให้ดินน่ะมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ อ่าวันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเกมเลยค่ะว่าเกมนี้เนี่ย เขาให้เด็กๆทำอะไร เกมนี้มีชื่อเรียกว่าเกมเท่าไหร่กันนะอ่าเดี๋ยวไปดูสิคะว่ามีอะไรเท่าไหร่กันนะ อยากดูไหมคะ อยากดูแล้วนะคะ ข้อตกลงของคุณครูนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะดู สไลด์ถัดไปนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆเนี่ยช่วยตอบเสียงดังๆเลยนะคะ ระหว่างที่เด็กๆเนี่ยกำลังดูคลิปของคุณครูอยู่เนี่ยให้เด็กตอบด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยตอบถูกไหม แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ อ่าสิ่งมีชีวิตในดินนะคะ หินทราย มีทั้งหมดกี่ตัวกันนะ เด็กๆช่วยคุณครูส้มนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเด็กๆลองนับเองก่อนนะคะ ลองนับเองก่อน ลองหาสิ่งมีชีวิตทั้งหมดซิมีเท่าไหร่คะ ลองดูนะคะ คุณครูให้เวลาเด็กๆนับนะคะ นับให้ถูกนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยว่าเด็กๆนับถูกหรือเปล่านะคะ คุณครูจะนับนะคะหนึ่งถึงสิบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเฉลยพร้อมๆกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ นับแล้วนะคะ หกค่ะ เจ็ด อ่า แปดค่ะ และ เก้าค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ หมดเวลาสิบ อ่าเด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ เด็กๆได้คำตอบหรือยัง อ่าได้แล้วเด็กๆไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลย ใครตอบข้อคอควายบ้างเอ่ยอ่าเก่งมากนะคะ ใครตอบข้อคอควายเด็กคนนั้นนะคะ ได้ไปเลยหนึ่งดาวนะคะ ได้ไปเลยหนึ่งดาวนะคะ ใช่แล้วค่ะ สัตว์มันมีด้วยกันทั้งหมดสิบสี่ตัว เดี๋ยวเราไปนับพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากเจ้ามดตัวนี้เลยตัวที่ หนึ่งค่ะ ดูนะคะอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแล้วอะไรคะ เก่งมากค่ะ สิบเอ็ด สิบ สองนะคะ สิบ สาม เก่งมากเลยค่ะ และสุดท้าย สิบ สี่ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะนะคะ เลือกถูกด้วยนะคะ ตอบตัวสีแดงนี้เลย สิบสี่ มีเลข หนึ่ง กับอะไรคะ สี่ ค่ะ ใครตอบถูกคุณครูส้มมอบดาวให้หนึ่งดวงนะคะ มอบดาวให้หนึ่งดวงเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ที่ตอบคุณครูได้ถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่า สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีเพลงนี้นะคะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องพร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดก่อนหนึ่งรอบนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงระบำชาวเกาะนะคะอ่าเป็นเพลงที่ให้เด็กๆนะคะ ได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องหินดินทรายนะคะ ทรายก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพลงนี้ออกเสียงว่ารำระบำชาวเกาะอ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นนะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเป็นเสียงเพลงและให้เด็กๆนะคะทำท่าทางประกอบเพลงแบบคุณครูด้วยพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น
อ่าเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะวันนี้คุณครูก็สอดแทรกกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะให้กับเด็กๆด้วยนะคะอ่าแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆแล้วอย่าลืมนะคะ ดูคลิปใบงานของคุณครูด้วยเป็นคลิปที่สองนะคะเพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้ทำใบงานหินดินทรายได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย